สวัสดีครับ EP 74 ครับ ก็ยังอยู่ในท่าขี้เหล็กครับ หลังจากเมื่อวานเนาะได้ไหว้ วัดพระธาตุดอยโยนได้ไปเที่ยวสวนเพื่อนแล้วนะครับ วันนี้ครับก่อนกลับจะไปที่ นะครับเจดีย์ชเวดากองไปครับ ครับเช้านะครับ เราตื่นมาครับก็ อาบน้ำแต่งตัวกินอาหารเช้านะครับ
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เป้าหมายก็คือจะไปชเวดากองหรืออะไรนะเดี๋ยวดูอีกทีครับ
ไม่กล้าสั่งเมื่อคืนก็บอกว่าสั่งดูแล้วกินอะไรก็สั่งเอา
ไม่กล้าสั่งอะไรก็กินอยู่
สั่งไปแล้วแซลมอนยัง
ครับ ก็ไม่รู้ถนนไม่รู้เส้นไม่รู้ไอ้นะครับ ก็ไปนี่แหละครับ ตามนู่นแหละครับ คนขนาดใส่สโลงนู่นครับ นี่คือครับตลาดนะครับ
ตลาด
นี่ตลาดของเขาครับนี่ โอ้ตลาดสดใหญ่ด้วยนี่ตั้งแต่ที่มานี่ ครับเป้าหมายนู่นพระยังเดินบิณฑบาตอยู่เลยสาธุโอ้ครับ จักโมงนี่ตอนนี้พระยังเดินบิณฑบาตนี่
3:30
3:30ครับ นี่คือ
ของพม่า
ครับ พม่าในพม่านี่
จะช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมง
จะช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
โอเค ครับเป้าหมายของเราก็คือเจดีย์ชเวดากองครับ ครับนี่ครับ โอ้ ดูแต่เดินโอ้ นี่สายใครสายมันหรือว่าคนละสายเนาะนี่ทำไมเดิน พระบิณฑบาตนี่ มีไฟเขียวครับตอนนี้ไฟเขียวไปทางขวานะครับ ครับ โอ้ย ก็ ดูไปก็อาจจะยึกกักกึกกักเด้อครับเด้อเพราะว่า ถนนหนทางดา บวกกับ ยานเมื่อกี้นี่ถ่ายอยู่นู้นไปแล้วครับ ambulance พม่า นะครับไม่แน่ใจว่า
เป็นยังไง
จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับ
สายสุดนี่ตรงไปได้ใช่ไหม
ครับทำใจด้วยครับวิ่งกันนี่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์มีไฟเลี้ยวหมดนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ นะครับเขาประหยัดเบ็ด นะครับเพราะฉะนั้นครับรถพอถักนี่มีข้างหน้าใช้เลี้ยวขวาเป็นผู้หญิงครับ นะครับ อ๋อไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟกระพริบเบรก ครับนู่นไง เราเจอเจดีย์แล้วครับนู่น เรามาคราวที่แล้วเนี่ยเรามองอยู่ที่อะไรนะมองอยู่ที่วัดอะไรนะ วัดพระธาตุดอยวาวนะครับที่ขึ้นไปมองกับหวานนะครับมองมาที่เห็น ครั้งนี้เรามาถึงเลยนะครับ ลานทองพม่าครับนี่ ครับ
ผู้สาวประมาณทุ่ง
<laughs> เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะครับ พม่ายังไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแต่ว่ามีแต่เซเว่น นะครับมีแต่เลข7นะครับแต่ว่าเอเลเว่นยังไม่มาครับตอนนี้เซเว่นมาแล้วนะครับที่พม่าอีเลเว่นยังไม่มาเลย นะครับ ที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย นะครับ ผมถือว่า เป็นเมืองคนรวยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ เป็นทางเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นโทรศัพท์ไม่มีผ่อนครับก็นี่ เงินสดอย่างเดียวครับเงินสดล้วนๆเดี๋ยวดูก่อน ครับ เอาไม่ทันไปอีกไปอีก ไปอีก ครับ ครับแกรนมัตเตอร์ครับตรงนี้
นู่นหลวงพ่อขาวตรงหา
อ๋อนู่นมองไปข้างหน้าเห็นพระองค์ขาวด้วย
พระองค์ขาว
ครับตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วครับ นะครับหวาน เราได้มาเห็นเจดีย์ตัวจริงเหมือนตอนที่เรามองดูที่พระธาตุดอย นี่คือเจดีย์ชเวดากองนี่ตัวจริงนะจะไม่ผิด น่าจะอยู่ย่างกุ้งนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ จำลองนะครับจำลองหรือว่าทำสร้างขึ้นมาให้คน แถวอันนี้ได้กราบไหว้ไม่ต้องเดินทางไปไกล นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ นี่แหละครับเจดีย์นะครับ เราก็ได้เลือกเนี่ยครับเกิดวันศุกร์ครับต้องมาซื้อต้องบอกครับมีตั้งแต่ชุด30ชุด50ชุด70นะครับก็ไปครับเดี๋ยวจะไปไหว้เจดีย์ชเวดากองไหนๆก็มาแล้ว นะครับ ชุดที่ผมถือนี่ชุดละ50 บาทครับ นี่คือผมก็ยังไม่แน่ใจครับมันเป็นอะไรแต่ว่าก็ถ่ายให้ดูก่อนครับ นะครับนี่ เอาว่าข้างในนะครับนี่ เจดีย์ครับ ครับเจดีย์ชเวดากองครับนี่ เข้ามาครับ ครับอีกมุมหนึ่งให้ดูสวยๆครับ นี่วันพุธ การไหว้ที่เจดีย์นะครับก็คืออันดับแรกจุด แรกก็คือจุดเทียนก่อนนะครับถามน้องก็คือจุดเทียนเพื่อจะนำพาแสงสว่างเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวค่อยมา จุดธูปแล้วก็ถือดอกไม้แล้วก็ไหว้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ ค่อยไปรดน้ำนะครับ เทียนเขาสีส้มเนาะหวานเนาะ
ใช่สีส้มผสมแดงมั้งออกแดงๆนิดนึงอ่ะ
หวานพูดเลย ตอนนี้ลุงโต้งกำลังทำอะไร
กำลัง จุดเทียนไหว้พระ ตามวันเกิด วันศุกร์ อะไรเนี่ย แป๊บนึง
ทำต้อง
มือตาตั้ง
ครับนี่คือน่าจะเป็นศาลานะครับนะครับ มันสวยงามครับ ถ่ายอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ลุงได้ถ่ายวันศุกร์แล้วนะครับ ป่าถ่ายวันเสาร์ครับป่ากำลังถ่ายวันเสาร์ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ อะไรนะ ครับ เสร็จแล้ว นะครับ เจดีย์ชเวดากองครับ นะครับ ก็ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกำลังจะเดินออกมานะครับทางเดิม นะครับ นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มมานะครับ ครับนี่เราเห็นนางเล็ดนะครับบ้านเราเขาเรียกอะไรนี่
อันนี้หวานนะลูก
หวานหวานหวานเรียกอะไรยายโทษทียายคือพูดไทยได้ยายคน
เออหวาน ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ยายเป็นไทยใหญ่
อ๋อผมมาจากประเทศไทยผมมาจากประเทศไทย
เออเป็นไทยใหญ่ค่ะ ยายก็อยู่แต่ก่อนยายไปขายทางนู้น
อ๋อแต่ก่อนยายพูดไทยชัดมากครับ
เออ มันเดี๋ยวยายไม่ได้ไปแล้ว
ครับ ครับเอาอย่างละสียายเอาอย่างละสีอุดหนุนยายถุงเท่าไหร่ยาย
ตรงได้20ค่ะ
20 บาท
เออ
20 บาทถุงละ 20 สองถุง
คนไทยเขานี่ 20
ครับก็อุดหนุนนะครับอุดหนุนยายครับ
คนไทยใหญ่เขานี่20 บาท
ครับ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  ขอบคุณครับยาย จะซื้อ2 ถุงถุงละ20ยายบอกเอาไป3 ถุงเลยเอา50 บาทครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับตอนนี้ป้าซื้อละป้า ครับครับ ครับยายกำลังให้พร ครับ ครับยายกำลังให้พรนะครับ เขาบอกว่า ยายลดให้3 อัน 50แต่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องทอนนะครับ นี่แหละครับ นะครับยายเขาให้พร นะครับยายก็ให้พรไปขอหวยยายยายก็บอกว่าไทยใหญ่ไม่เล่นหวยครับ ไหว้เจดีย์ชเวดากองเป็นนะครับเป็นบุญแล้วนะครับ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับจะได้มาอีก นี่คือบริเวณนะครับไหว้พระนะครับ EP ชเวดากองนะครับที่ท่าขี้เหล็กนะครับลุงนะครับไปก่อนครับตอนนี้นะครับ
โชเฟอร์ชิดขวา
เราไหว้เสร็จนะครับเรากำลังเดินทางกลับครับ ให้ดูนะครับบริเวณด้านข้างนะครับหลังจากที่ลงเห็นไหมครับการก่อสร้างอู้ดูอ่ะ กำลังขึ้นแบบ
ใช่ไหมไผ่ครับ
โรงเรียนครับ นี่คือโรงเรียนนะครับในท่าขี้เหล็ก นะครับโรงเรียนในเมืองเลยนะครับ นี่สองคนเนี่ยมีการนั่งผักโดยสองคนแบบ ครับก็ถึงเนี่ยก็ถึงนี่เป็นไงตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไหว้เจดีย์ชเวดากองเสร็จนะครับเรากำลังเดินทางกลับก็กลับเส้นที่เรามา หลงเมื่อเช้านี่แหละนะครับนะครับ
เอ้าถ่ายรูปอีกโอ้เจฟฟี่
โอ้ยแน่นอนครับนี่ขนาดมีเซลฟี่ด้วย
โอ้ยยิ้มด้วยระวังรถออก
ครับ เราจะไปข้างหน้าไปถึง แค่นะครับ
วงเวียน
วงเวียนนะครับเราก็ที่ส่งรถที่เช่านะครับ ในทริปนี้นะครับ
เราก็ข้าม
เราก็จะขับกลับ
เป็นคำสะพาน
นะครับเดินข้ามสะพานกลับ นะครับ นี่คือเรามาถึงแล้วนะครับนี่ นะครับ หลังจากที่เราไหว้ชเวดากองเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะหาซื้ออะไรนะครับนิดๆหน่อยๆครับ นะครับของอันนี้ ตลาดเช้านะครับก็คือก่อนผมกลับ ครับ เราก็ยังให้ดูบริเวณเป็นหลักนะครับ ตลาด
พี่เอาโกเกดูได้ไง
อ๋อมีอะไรนะอารันต้าเหรอชื่ออะไร
นี่ไป
ครับอ๋อครับครับ ครับ ก็เลยลองติดอันนี้ไปหนึ่งอันครับเขาบอก ครับ ครับนี่ร้านนี้บุหรี่ล้วนๆเลยครับ บุหรี่ล้วนๆเลยครับมีมดมาโบโลมีทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ซื้อของซื้ออะไรเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเราจะขำนะครับตรงจุดขำแดนนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาผมจะไม่ถ่ายนะครับ ผมจะไม่ถ่ายตรงจุดขำแดนนะครับ นั่นนี่ก็ให้ดูแค่บรรยากาศ นะครับ มีมดนะครับก็ให้ถ่ายโรงเกลือครับแต่ดูแล้ว นะครับ อากาศอะไรอาจจะดีกว่าที่นู่น นะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะออกแล้วนะครับ เมียนมาครับผมกำลังจะออกแล้วครับ นะครับเราผ่านที่ด่านชายแดน นู้นครับด่านไทยยังอยู่ข้างหน้านะครับก็เดินนิดหนึ่งซ้ายมือผมเป็นบังเกอร์นะครับแต่ว่า ผมไม่กล้าถ่ายนะครับ ก็เป็นคลองนะครับนี่นะครับ เป็นคลองนะครับ เช้านี้นะครับ29นะครับเวลาตอนนี้ก็คือ 11 โมงจะครึ่งครับ29 องศาครับพอดีเมื่อคืนที่ฝั่งท่าขี้เหล็กฝนตกนะครับ ก็เลยนี่ครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็ พากันออกมาถึงฝั่งแม่สายเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาจากท่าขี้เหล็กก็สนุกครับหน้าบ้านเมืองเขาก็น่าอยู่ครับก็ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวฝาก EP ต่อไปครับผมจะไปที่อำเภอเชียงแสนครับไปวัดพระธาตุผาเงาครับนะครับไป ไหว้นะครับหลวงพ่อพระธาตุผาเงาสวยๆแล้วก็ไปดูครับเป็นครั้งแรกครับที่ลุง นะครับ กล้าเดินขำสกายวอล์กแต่กว่าจะตัดสินใจได้นี่หลานสาวนะครับวิ่งมาหาตั้งหลายทีครับนะครับวิ่งมาบังคับเอาไปครับนะครับฝาก EP หน้าด้วยครับ EP นี้สวัสดีครับ